กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เข้ามารับชมแม่นมากนะครับผม ต่อจากนะครับผมต่อจากหนึ่งสี่ห้านะครับผม ต่อไปจะออกตัวไหน รอรับชมนะครับผมต่อไปจะออกตัวไหนรอรับชมนะครับชุดใหญ่สามตัวบนนะครับผมชุดใหญ่สามตัวบนนะครับผม ติดตามไว้นะครับผมกดติดตามไว้เลยนะครับผม เข้ามารับชมกันเยอะๆนะครับผม สองวันสุดท้ายจะลง ชุดสามตัวบนสองตัวบนให้นะครับผมไม่ได้ทำเลขล่างนะครับไม่ได้ทำตัวล่างนะครับมีแต่ชุดบนนะครับผม อันนี้นะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับผมหนึ่งพฤศจิกา ออกเก้าแปดแปดอันนี้ชุดสามตัวบนนะครับผมออกเก้าแปดแปดเป็นแปดเก้าแปดนะครับผม สิบหน่วยบนออกตัวเก้าแล้วก็แปดนะครับผมสิบหน่วยบนเป็นตัวกลับด้วยนะครับมีตัวกลับเก้าแปดด้วยนะครับ อันนี้ออกตัวตรงนะครับผมเก้าแปดนะ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับผม อันนี้สิบหกพฤศจิกาหนึ่งสี่ห้านะครับผม หนึ่งตัวนี้สิบหกพฤศจิกายนนะครับผม หนึ่งสี่ห้านะครับผมออกสามตัวบนนะครับผมสามตัวบน อันนี้ไม่มีกลับนะครับผม งวดก่อนหน้าเป็นสามตัวโต๊ดนะครับผม งวดนี้ลงสามตัวบนให้นะครับผม อ่าต่อไปนะครับผม หนึ่ง หนึ่งธันวานะครับผมหนึ่งธันวา เดี๋ยวจะลงให้นะครับผมหนึ่งธันวานะครับ นี้ลงหลักร้อยนะครับผมหลักร้อย แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับผม อันนี้หลักร้อยนะครับ เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ เก้าอันนี้เป็นหลักร้อยนะครับผม รอบนี้ไม่ได้ตัดตัวดับนะครับผมเอาตรงๆเลยนะครับไม่ต้องมีตัว ไม่ต้องมีตัวดับนะครับผมเอาตรงๆไปเลยนะครับ อันนี้หลักสิบนะครับผมต่อไปเป็นหลักสิบบนนะครับ สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า อันนี้ชุดอันนี้หลักสิบนะครับผมหลักสิบบนนะครับ เอาให้ชัดๆอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ดูนะครับผมอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ดูนะครับผม เข้ามาแล้วหลายงวดนะครับผมเพิ่งเอามาลงให้นะครับผมเข้ามาแล้วหลายงวดแต่เพิ่งเอามาลงให้นะครับผมสองงวด สองงวดสามงวดลงงวดที่สามนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับผมสองงวดที่ผ่านมา ออก ออกโต๊ดหนึ่งงวดนะครับผมออกตรงหนึ่งงวดนะครับผมอันนี้งวดที่สามนะครับผม อันนี้งวดที่สาม ชมหลักหน่วยได้เลยนะครับ อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ดูนะครับผม หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ หก แปด สาม อันนี้หนึ่งตุลานะครับผมชุดหนึ่งตุลานะครับ หนึ่งตุลาเอ้ยไม่ใช่หนึ่งตุลาหนึ่งธันวาครับขอโทษครับหนึ่งธันวา หนึ่งทคหกแปดนะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ สองวัน สามสองสามวันสุดท้ายเดี๋ยวจะลงตัวตัดให้นะครับผม ตัวตัดสองตัวบนสามตัวบนนะครับผม วันนี้เอาชุดนี้ไปก่อนนะครับผมเอาชุดใหญ่ไปก่อนนะครับ เข้ามาแล้วหลายงวดแล้วก็ต่อเนื่องนะครับผมไม่มีสะดุดนะครับ ไม่มีสะดุด ไม่สนหวยสัญจรนะครับไม่สนหวยสัญจรจะสัญจรที่ไหนก็ไม่เป็นไรนะครับผม เข้าสามตัวบนนะครับผมสามตัวบน แคปหน้าจอไว้เลยนะครับตามนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมเดี๋ยวจะลงตัวตัดสามตัวบนให้นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมและกดติดตามนะครับผมสวัสดีครับขอให้ทุกท่าน เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผมตามหัว ตามเนื้อเรื่องนะครับแม่นมากนะครับผมตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ